สวัสดีครับ วันนี้เรามาโผล่ที่เดอะลอร์ดเนลสัน ระยองนะ นี่คือที่พักระยองที่เราก็เพิ่งมานะครั้งแรกนะ ที่นี่พักที่นี่ติดทะเลด้วย คือห้องพักดีมาก ห้องวิวทะเลเดี๋ยวได้ ถ่ายให้ชมกัน แต่พอมาถึงแล้วเนี่ย น้องอัญญาก็อยากเล่นทรายเล่นน้ำก่อนเลย ไปดูกัน บรรยากาศดีมาก ทรายนิ่มแล้วก็น้ำดูใสกว่าหัวหินอีกนะ แต่วันนี้เรามาก็จะมีมรสุมนิดๆนะครับ ที่พักที่นี่นะโซน ร้านอาหารโซนกินข้าวก็แบบสวยนะ จัดแต่งสวยงาม ลงมานิดเดียวถึงหาดเลย เป็นโรงแรมไม่ใหญ่มากนะครับ เดินสบายๆ
เพราะว่าดูจาก แรงสุด โอ้โหน้ำอย่างแรง กระแทกนะ
นี่โซนที่กินข้าวนะ โห กับสระว่ายน้ำดูแบบ อบอุ่น ตกแต่งสวยงาม วิวดีมากที่นี่ ตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วนะครับ น้ำเย็นนิดหน่อย
อ่ะว่ายน้ำหาพ่อเดี๋ยว
น้องอัญญาเริ่มชินกับ ชูชีพอันนี้แล้วนะ <laughs> ทั้งหงายทั้งคว่ำ <laughs>
อ่ะ อ่ะตีขาตีขา ตีขาดิ ตีขา ตีขาตีขา
โซนที่นั่งก็มีบาร์นะครับ มีคนต่างชาติก็ มาดื่มเยอะ โซนล็อบบี้ ล็อบบี้ก็จะมีสนุกเกอร์ด้วยนะที่นี่มีลิฟต์นะครับ ที่นี่ แต่ว่า คนยกกระเป๋าอะไรช่วยๆไม่ไม่ค่อยมีนะ เราต้องยกขึ้นไปเอง นี่ เป็นคลิปภายในห้องนะครับ นี่สวยไหม ซีวิวนะ ห้องซีวิวก็จะแพงกว่าประมาณห้าร้อย ตอนจองห้องนี้ก็ตกประมาณ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ บรรยากาศดีมาก เห็นคนกินข้าวเขาอยู่ข้างล่างเล่นน้ำ แล้วก็นี่เป็นหาด หน้าโรงแรมนี้นะครับ โอ้ทะเลสวยมากจริงๆ ประทับใจ ตอนเย็นนี่บรรยากาศดีนะที่นี่
ก็ บรรยากาศดีมากแล้วจะบอกว่าโชคดีมากมาถึงคือฝนหยุดพอดีแล้วก็เลยตอนเนี้ยว่ายน้ำอะไรเสร็จแล้วเรามานั่งกินข้าวริมทะเลเลยคือแบบที่นี่บรรยากาศดีมากนั่งปุ๊บ
หยุด
หาดอยู่ข้างๆบรรยากาศดีดูคนว่ายน้ำไปด้วย
อืม
<laughs> และอาหารก็น่าจะ ไม่นะคิดว่ารอไม่นานตอนนี้สั่งไปแล้ว ใช่ เขาก็บริการดีนะเจ้าหน้าที่ก็บริการดี
อืม
ไม่เผ็ด ให้ทำเป็นแบบไม่เผ็ด
เนี่ย เมื่อฝนลงเม็ดเราก็มานั่งข้างในกันนะครับ
ขอบคุณค่ะ กินข้าวก่อน น่ะของอัญญาสปาเกตตี้อ่ะ
นี่บรรยากาศอาหารเช้าครับที่นี่โอ้โหนั่งสบายมาก อยากกินไส้กรอกอร่อยไหมครับ อืม <laughs>
เต็มปาก
เช้านี้อากาศสดใสนะครับ ที่ระยอง หาดดูเงียบๆนะ มีเรือมีคนพายเรืออยู่บ้าง น้องยาก็มาเล่นทรายตามเดิม เอาโอเคเติมน้ำ
เออเดี๋ยวไปเติม
ปูหาปูดีอืม
มีปู